คุณกำลังหลงรักสาวฝั่งโขงอยู่หรือเปล่า เชื่อไหมว่าสาวลาวมีเสน่ห์ลับๆ ที่สาวไทยไม่มี วันนี้เราจะพาไปดู ห้า เรื่องน่ารักของสาวลาว ที่ถ้าคุณรู้คุณจะอยากข้ามโขงไปขอแต่งงานทันที อันดับ ห้า ภาษาพูดที่ไพเราะดังเสียงดนตรี เสน่ห์แรกคือคำว่าเจ้าค่ะ ที่ฟังแล้วใจเหลว สาวลาวพูดช้า นุ่มนวล ไม่กระโชกโฮกฮาก แค่ฟังเสียงก็หายเหนื่อย อันดับ สี่ นุ่งซิ่นไปวัดหรือทำงานเป็นเรื่องปกติ การเห็นสาววัยรุ่นใส่ผ้าซิ่นไม่ใช่เรื่องเชย แต่เป็นเรื่องเท่และน่ารักมากในลาว มันแสดงถึงความอ่อนช้อยที่หาดูยากในเมืองกรุง อันดับ สาม กินง่าย อยู่ง่าย เสน่ห์ปลายจวัก สาวลาวส่วนใหญ่ทำอาหารเก่ง และชอบกินข้าวเหนียว ส้มตำ การเดทกับสาวลาวไม่ต้องหรูหรา แค่ร้านข้างทางอร่อยๆ เธอก็แฮปปี้แล้ว อันดับ สอง รักครอบครัวมาเป็นที่หนึ่ง ถ้าจะจีบสาวลาวต้องเข้าทางผู้ใหญ่ เพราะเธอแคร์พ่อแม่มาก ใครที่รักครอบครัวเธอด้วยจะได้คะแนนบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม อันดับ หนึ่ง ความขี้อายและความจริงใจ สาวลาวอาจจะไม่รุกก่อนและขี้อายมากเวลาโดนจีบ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้หนุ่มไทยหัวใจเต้นแรง ความใสซื่อที่ไม่ปรุงแต่งคือที่สุด เป็นไงบ้างคะ ห้า อันดับนี้ตรงสเปคคุณกี่ข้อ ใครเคยมีประสบการณ์จีบสาวลาว คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นเขยลาวไปด้วยกัน